สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี FC เก่าและ FC ใหม่นะคะ สวัสดีทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปเป้ครั้งแรกนะคะ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้วันที่ 7 กุมภา64นะคะ สายวิ่งสายรูดก็ขอแสดงความยินดีนะคะ หวยเราเข้า3นอยนะ ถ้าใครวิ่งใครรูดก็เข้า3นอยนะคะเนาะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เลยนะคะ3นอยเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้วิ่งได้รูดก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งคือก็มีตัวเจาะของเราเข้าอยู่2นอยนะคะ พิเศษของเราเข้าบนล่างนะคะ แล้วก็ปกติเข้าบนอย่างเดียวนะคะเนาะพิเศษเป้ให้15ออก51นะคะ แล้วก็เป้ให้05ก็ออก05นะคะ แล้วก็ปกติเป้ให้91มันก็ออก19นะคะ ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยทุกคนนะคะ วันนี้เป้ลงใน Facebook ช้าไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าวันนี้เป้ไปทำบุญเนาะ ไปทำบุญโดยที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจปุ๊บปั๊บไปเลยเนาะ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ปีนี้เป้ว่าเป็นปีแห่งการทำบุญของเป้นะคะ เพราะว่าเป้ทำบุญตั้งแต่ต้นปีเนาะ ก็สะสมบุญไปนะคะเนาะทุกคนเนาะ มีน้อยทำน้อย มีมากทำมากนะคะ เนาะ คือ พอสะสมสะสมไป ถ้าเราไม่ได้ใช้ในชาตินี้ เราก็คงไปใช้ในชาติหน้านะคะ เนาะ ในความรู้สึกเป้นะคะ ในความรู้สึกเป้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนาะ มาดูกันพรุ่งนี้นะคะ FC เนาะ มาดูกันพรุ่งนี้เนาะ มาดูกันพรุ่งนี้ อ้าว อยู่ๆโทรศัพท์ทำไมเบลออีกแล้วนะคะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาโฟกัสก่อนนะคะ เนาะ ได้ยัง โอเคเนาะ ได้แล้วนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> โทรศัพท์เบลอ มาดูพรุ่งนี้นะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ สายวิ่งสายลูดให้วิ่ง9ลูด9นะคะ ลองอยู่ที่0นะคะ แต่ถ้าใครจะวิ่ง2ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเด่นเหมือนกัน แต่เด่นมากๆคือเด่น9นะคะ ลองคือ0นะ แต่ว่าสถิติย้อนหลังในการ หวยออกหวย คือ0เนี่ยเขาจะมาถ้าเขามาเขาก็จะมา บางรอบเขาจะมา4วันติด5วันติดหรือ6วันติดนะคะเนาะ FC เนาะแต่ว่าวันนี้มันเด่นพรุ่งนี้มันเด่นอยู่ที่9นะคะคือเป้ให้3ตัวก็มีแต่9เนาะ มาดูตัวเจาะของเรานะคะ เด่นตัวแรกของเราคือ09นะคะเนาะ09ตัวที่2คือ03นะคะ ตัวที่3คือ07นะคะ แล้วก็ตัวที่4คือ99นะคะ แล้วตัวที่5คือ93นะคะ แล้วก็97นะคะ97แล้วก็89นะคะ89 87นะคะ7 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็83นะคะ อ้าวมาดูตัวเจาะ3ตัวนะคะ3ตัวได้แก่409นะคะ779 289นะคะ อ้าววิน2 9 7 8 0 3 4นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะพอประมาณตนเนาะพอหอมปากหอมคอนะคะพอได้ค่าปลาทูนะคะเนาะ ขอ พอได้ค่าปลาทูเนาะหวยมันมีทุกวันนะคะมีทุกวันแล้วก็มีวันละหลายรอบนะคะ เนาะก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะก็เป้ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเป้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ถ้าใครอะไรยังไงเนาะใครถูกบ้างอะไรบ้างก็คุยกับเป้ได้นะคะนะ ก็พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีของ FC ทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เย็นขอให้ 3 ตัวแตกนะคะ รับเงินทุกคนนะคะ ปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ